สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมช่อง @Ohn_Jairagkaset นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมานะครับ ปลูกบอนนาไทยก้านดำไปด้วยกันในวันนี้นะครับนี่บอนนาไทยก้านดำที่ทุกคนเห็นด้านหน้านี้ก็คือที่ผมเคยนะครับ เคยแยกเนาะแล้วก็เพาะชำเอาไว้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปว่าเขาเริ่มโตได้ที่แล้วที่จะนะครับลงปลูกแล้วนะครับ ก็จะพาทุกคนมาปลูกด้วยกันในวันนี้นั่นเองนะครับ การปลูกก็ไม่ยากเหมือนที่ผมเคยปลูกนะครับ แบบบอนดำอะไรแบบโคโลคาเซียแบล็กเมจิกนั่นแหละเนาะนะครับ จะใช้วิธีการเดียวกันนะครับ เพื่อนๆก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูดินก่อนนะนะครับทำอะไรเราไม่มีวิธีการที่นะครับยุ่งยากหรอกนี่ อันนี้เป็นดินนะครับ ด้านหน้าดินที่ผมจะใช้ก็เป็น อันนี้เป็นเอ่อแกลบดำนะแกลบดำ แล้วอันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะปุ๋ยคอก แล้วอันนี้ก็มีทรายนิดหน่อยนะครับ ผมจะใช้ดินนี้เป็นดินที่ผมใช้ในการสูตรแบบปลูกบอนสีเลยนะทุกคนผมก็ใช้แบบนี้แหละนะครับอ่ะผมไม่ทำอะไรยุ่งยากนะครับนี่เราก็ผสมเลยครับไม่รอช้านี่ครับผมเคยทำไปแล้วนะอันนี้ก็ทำอีกทีหนึ่งสำหรับทุกคนที่นะครับ ยังไม่ได้รับชมนะครับหรือว่ารับชมแล้วอาจจะนะครับจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะอย่างว่าสูตรดินนี้เราก็ต้องเอาดินที่เขาเรียกว่านะครับที่เหมาะกับพืชนั้นๆแล้วก็เอาวัสดุที่เรามีนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ผมก็ไม่ทำอะไรให้ยุ่งยากมากมายนะครับดินนี้ก็ผมปลูกไปแล้วรู้สึกว่ามันก็โตดีนะนะครับโตดีก็ถือว่าดีเลยแหละเนาะเป็นการประหยัดอะไรอะไรต้นทุนไปด้วยนะนี่พวกพลาสติกพลาสติกอะไรก็เอาออกนะครับนี่ครับเสร็จแล้วนิดหน่อยนะครับทำนู่นทำนี่นิดๆหน่อยๆก็นะครับเสร็จแล้วนี่เห็นไหมง่ายไหมเพื่อนๆวันนี้อาจจะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะทำแบบเขาเรียกว่ากระชับกระชับเนาะต่อมาเราก็นำนี่เห็นไหมอันนี้เป็นกะละมังเล็กๆนะกะละมังเล็กๆเราจะใช้ปลูกผมจะปลูกแบบแบบในน้ำนะเพื่อนๆแบบมีน้ำเอาไว้เนาะนะครับมันจะทำให้ต้นโตเร็วแล้วก็แทงแทงอะไรแทงไหลแทงหนอมันเร็วแทงไหลเร็วนะครับเนาะก็มันโตเร็วนั่นแหละอะพูดง่ายๆมันจะทำให้โตเร็วเนาะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวขอปรับมุมมุมกล้องก่อนนะครับ มาเพื่อนๆพร้อมแล้วก็นำดินใส่ลงไปเลยครับนี่ใส่ลงไปพอประมาณก่อนนี่ครับนำใส่ลงไปเลยนะครับไม่ยุ่งยากนี่ใส่ลงไปเลยครับโอ้โหดินดำดีมากเลยนะนะครับก็มีแร่ธาตุครบนะครับที่ต้นไม้เขาต้องการนะเนาะนี่ต่อมาเราก็จะนำต้นบอนนาไทยมา นี่เราจะบีบนะบีบเพื่อนๆการเอาออกจากถุงที่ถูกวิธีที่ ครูผมเคยสอนมาครูวิชาเกษตรนะผมรู้จากเขาจากครูมาเขาครูบอกว่านี่ให้ทำแบบนี้บีบบีบนะบีบบีบให้มันเป็นก้อนอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาลงอย่างนี้แล้วถุงนี้เราก็สามารถนำไปใช้ได้ต่อ นะครับถ้าหากคนที่เขาไม่รู้เขาก็จะฉีกเนาะมันก็ นะครับแบบยังไงอะ บางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถนำไปใช้ต่อได้เนาะมันเป็นการประหยัดไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมทุกคนรากเดินได้ดีมากครับโอ้โห รากเดินดีมากๆวางเลยครับ ในกระมังนี้ผมจะปลูกสักสองต้นนะเพื่อนๆสักสองต้น นะครับเดี๋ยวเขาก็โตแหละถ้าเขาโตไปเรื่อยๆนะครับโตไปเรื่อยๆเราก็ค่อยนะครับขุด ขุดอะไรอะขุดหน่อขุดไหลเอาไปปลูกได้อีกเนาะ นี่เหมือนเดิมครับ บีบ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  ก่อนที่เราจะบีบนี้เราต้องรดน้ำให้ชุ่มนะเพื่อนๆเพื่อว่ามันจะได้เอาออกง่าย นี่ครับ นี่ นี่อ่ะออกแบบหลุดอย่างนั้นหน่อยก็ไม่เป็นไรเขาไม่ตาย นะครับมันทนง่ายมากเกิดง่ายนะครับเนี่ย นะครับถ้าหากคน แบบสมัยก่อนนะเขาจะคิดว่าอันนี้มันเป็นแบบยังไงอะ วัชพืชน้ำไปเลยก็ได้นะเพราะว่าเขาไม่ได้แบบ เห็นว่าเป็นไม้ประดงไม้ประดับอะไรหรอกนะเพื่อนๆแต่บอนนาไทยก้านดำนี้เท่าที่ผมรู้มามันมันกินได้นะทุกคน บางคนเขาก็ว่ากินได้หรือกินไม่ได้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันบาง บางชื่อเขาเรียกว่านางหวานนะทุกคนนางหวานเออนะครับผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะแต่บางคนเขาก็บอกว่าสามารถกินได้ด้วยคล้ายๆกับออดิบนะเนาะ นะครับนี่คล้ายๆกับออดิบแต่ว่าออดิบมันเป็น มันเป็นตระกูลอะโลคาเซียนะมันน่าจะเป็นอะโลคาเซีย แต่พวกนี้มันเป็นแบบโคโลคาเซีย อะโลคาเซียก็คือมันจะมีไข่ขยายพันธุ์โดยการนำไข่ไปเพาะ นะครับดังนั้นอะโลคาเซีย แต่ถ้าโคโลคาเซียมันก็จะแทงไหลนะครับขยายพันธุ์โดยการใช้ไหลนั่นแหละเนาะ นะครับถ้าหากผมพูดผิดประการใดก็ นะครับทักท้วงผมได้นะนะครับเพราะว่าเราบางทีความรู้บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะคลาดเคลื่อนนะทุกคนเนาะเราก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับบอกกันได้เนาะนี่เสร็จแล้วครับทุกคนเห็นไหมนะครับเมื่อเราเสร็จแล้วเราก็นะครับนำน้ำมารดนะครับ รดน้ำเลยครับทุกคน นี่ นะครับเดี๋ยวเขาก็จะซึมไป นี่ครับเพื่อนๆ นี่เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วเราก็นำอันนี้ใส่ลงไปเลยนะครับเพื่อนๆก็คือแหนแดงนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็จะนะครับขยายเต็มนี่แหละเนาะนี่เพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมง่ายๆนะครับทุกคนนะครับแป๊บเดียวก็สามารถปลูกนะครับสามารถขยายพันธุ์ได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะเอานะครับอีกนะครับกระถางหนึ่งมาให้ดูนะครับที่ผมได้ปลูกไว้แล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆทางด้านฝั่งขวามือของทุกคนนี่ นี่ครับอันนี้ก็เป็นที่ผมได้ปลูกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับนี่ก็นี่ครับเห็นไหมเจริญเติบโตเรื่อยมาเรื่อยๆแล้วอันนี้ ตามจริงเป็นแค่หัวนะทุกคนเนี่ยรอบๆเนี่ยผมนำมาฝังเอาไว้ แล้วเห็นไหมครับเริ่มแทงใบแทงนะครับมาแล้วนี่นะครับเนาะโตเร็วแหนแดงจากที่ใส่นิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับก็ขยายได้เต็มเลยเดี๋ยวฝั่งนี้นะครับก็เจริญเติบโตได้ดีเหมือนกันนะครับเนาะนี่ครับวิธีการง่ายๆนะครับเมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็นำไปไว้นะครับใต้ร่มรำไรก่อนนะครับเนาะถ้าหากรากเขาเดินดีแล้วเราก็นำไปไว้นะครับตากแดดได้เลยนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติได้เนาะเพราะว่าพืชชนิดนี้ก็นะครับชอบแดดหรือว่าไว้ในที่รำไรก็ได้นะครับเนาะแต่ผมจะไว้โดนแดดเลยนะครับนี่เพื่อนๆนะครับเป็นพืชเลี้ยงง่ายนะครับเนาะก็วันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคนช่วงนี้นะครับสภาพอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับเชื้อโรคก็เยอะเนาะดูแลสุขภาพของเราด้วยนะครับใครมีคำถามหรือคำติชมอย่างไรฝากไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ก็นะครับขอบคุณมากนะครับขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ